สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 4 ธันวาคม 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,198.56 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,214.50 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,194.20 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,209.14 บวกขึ้นมาประมาณ 10.63 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการขยับขึ้นประมาณ 0.89% โดยได้รับแรงหนุนจากกระแสการคาดการณ์ว่าทางการจีนอาจจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ประกอบกับราคาน้ำมันดิบในตลาดสหรัฐมีการขยับตัวขึ้นหลังจากสต็อกน้ำมันดิบมีการปรับตัวลดลง แต่อย่างไรแล้วก็ดีปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำก็คือการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังคงมีแนวโน้มปรับตัวแข็งแกร่ง ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้มีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าของสหรัฐอาจจะถูกปรับเพิ่มขึ้น ส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 5 ปี ขณะที่อัตราผลตอบแทนและพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ มีการขยับตัวเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนยังคงลดความต้องการในการสะสมทองคำเพิ่ม สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 720.018 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 10,806.20 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 16.39 อ่อนตัวลง 0.04 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,912.62 จุด บวกขึ้นมา 33.07 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.2310 อ่อนตัวลง 0.0071 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 88.95 มีการแข็งค่าขึ้น 0.30 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากรายงานเบจบุ๊กชี้เศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวขึ้นขณะที่ราคาน้ำมันลดลง ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเปิดเผยรายงานกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ที่ยังคงแสดงถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง และการลดลงของราคาน้ำมันเบนซินยังช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภค เฟดระบุว่าปริมาณการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคยังคงมีแนวโน้มปรับตัวขึ้น ในช่วงเดือนตุลาและเดือนพฤศจิกายนทั้งนี้ ผู้ติดต่อกับเฟดบางรายมองว่าการร่วงลงของราคาน้ำมันเบนซินเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปริมาณการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคในฝั่งสหรัฐเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่การอ่อนตัวลงของสกุลเงินยูโรก่อนการประชุมของธนาคารกลางยุโรปยังคงเป็นปัจจัยกดดันการขยับขึ้นของราคาทองคำเช่นกัน ยูโรเคลื่อนตัวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 2 ปีในช่วงเช้านี้ ในขณะที่นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB อาจจะมีความจำเป็นต้องดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมโดยในอนาคต โดย ECB กำลังจะจัดการประชุมกำหนดนโยบายในวันนี้ ปัจจัยดังกล่าวกดดันให้สกุลเงินยูโรดิ่งแตะระดับ 1.2301 วันนี้ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปี 2012 โดยก่อนหน้านี้ยูโรเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบระดับ 1.2360 ถึงระดับ 1.2600 ในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนั้นการที่ยูโรมีการหลุดกรอบดังกล่าวถือว่าเป็นสัญญาณเชิงลบสำหรับสกุลเงินยูโร และสกุลเงินยูโรและราคาทองคำยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่ทำระดับสูงสุดใหม่ในรอบ 5 ปีครึ่ง ขณะที่ราคาทองคำยังถูกกดดันจากดาวโจนส์ปิดบวกรับข้อมูลภาคการบริการของฝั่งสหรัฐแข็งแกร่ง ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ หลังจากข้อมูลบ่งชี้ว่าภาคการบริการของสหรัฐมีการขยับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์บวกขึ้นมา 33.07 จุด หรือว่า 0.18% S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 7.78 จุด หรือว่า 0.38% NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 18.66 จุด หรือว่า 0.39% ทั้งนี้สถาบันจัดการด้านอุปทานและมาร์กิตเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ว่าภาคการบริการของสหรัฐขยายตัวเพิ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายน หนุนหุ้นที่ผันแปรตามเศรษฐกิจ อาทิหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมและวัสดุและพลังงานที่มีการปรับตัวมากกว่า 1% สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,198 1,188 และ 1,175 ต้านประเมินไว้ระดับ 1,215 1,226 และ 1,235 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบ้างจากแรงขายทำกำไรระยะสั้น เบื้องต้นยังคาดการณ์ว่ามีแรงขายทำกำไรออกมาอีก แต่โดยรวมโมเมนตัมยังคงเป็นบวก อาจทำให้การดีดตัวกลับของราคาสามารถเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ประเมินแนวรับระยะสั้นบริเวณ 1,198 และแนวต้านบริเวณ 1,215 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยแนะนำหากราคามีการย่อตัวลงมาอาจจะใช้โซนแนวรับระดับ 1,990 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดในการเปิดสถานะซื้อ หากราคาหลุดลงไปอาจจะใช้บริเวณ 1,175 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดตัดขาดทุน ทั้งนี้อาจจะพิจารณาถึงความเสี่ยงจากวันหยุดในช่วงเทศกาลวันพ่อแห่งชาติ โดยนักลงทุนในตลาด TFEX ควรคำนึงถึงปัจจัยดังกล่าวในการตัดสินใจลงทุน วันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ